หากพูดถึงความเป็นพิษ คนส่วนใหญ่ก็คงไม่ชอบอยู่ใกล้สิ่งที่อันตรายหรือมีพิษ แม้แต่มนุษย์ด้วยกันเองก็เป็นพิษใส่เราได้เหมือนกัน และนี่คือ ห้า ข้อสังเกตของลักษณะนิสัยของคนที่เข้าข่ายว่าเป็นคน toxic ข้อที่หนึ่ง ดราม่าแบบสุดๆ ดูเหมือนพวกเขาจะมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นเสมอ สารพัดปัญหาต่างๆที่สามารถสาธยายให้คุณฟังทุกวันได้ ไม่ว่าปัญหาโน่นนี่นั่นจะเล็กหรือใหญ่ มันก็จะดูกลายเป็นภูเขาลูกใหญ่ที่ยากจะข้ามไปได้ และเขาจะมองปัญหาเป็นสิ่งที่น่ากลัวในแง่มุมลบๆ ข้อที่สอง ชอบควบคุม สิ่งนี้จะเรียกว่าโลกหมุนรอบตัวเองก็ไม่ใช่สักทีเดียว อาจจะเรียกว่ามีลักษณะในการใช้คำพูดหรือคำถามที่คุณอาจฟังดูแล้ว รู้สึกเหมือนโดนบังคับ หรือกำลังโดนสั่งอยู่ เช่นเดียวกับการบงการให้คนอื่นทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการ และพวกเขาอาจใช้ความรู้สึกและประสบการณ์ส่วนตัว เป็นตัวกำหนดเส้นทางของผู้คน ว่าควรจะใช้ชีวิตและปฏิบัติอย่างไร ข้อที่สาม เจ้าอารมณ์ คุณคงไม่ชอบอยู่ใกล้กับสิ่งที่สามารถระเบิดใส่คุณได้ตลอดเวลา เช่นเดียวกับคนที่อารมณ์ฉุนเฉียว ก็คงไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่ทำอะไรก็ใส่อารมณ์ไปหมด แม้อารมณ์จะไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ผู้คนสามารถรับรู้ได้ ฉะนั้นการควบคุมอารมณ์จึงเป็นสิ่งสำคัญ ข้อที่สี่ พวกเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณให้โอกาสจากความผิดพลาดกับใครสักคนหนึ่ง ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั่วไปจนถึงเรื่องงาน หรือความรัก สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเจอกับปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆ กับความผิดพลาดเดิมๆ เป็นอะไรที่เสียเวลาและพลังงานชีวิตอย่างมาก แม้ว่าการให้อภัยจะเป็นสิ่งที่ดี แต่มันอาจทำให้คุณอยู่ในวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้อที่ห้า พวกเขาดูดพลังชีวิตของคุณ ในบทความจึงเปรียบเทียบกับผู้คุมวิญญาณในแฮร์รี่พอตเตอร์ พวกมันดูดพลังชีวิตและความสุขทันที เมื่อเจอสิ่งมีชีวิต ผู้แต่งแฮร์รี่เธอกล่าวไว้ว่า เธอได้แนวคิดผู้คุมวิญญาณนี้จากผู้คนที่มีทัศนคติเชิงลบอย่างมาก ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถในการเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง และดูดความมีชีวิตชีวาของผู้คนออกไปจากห้องนั้นในทันที การศึกษาของมหาวิทยาลัยนอเทอร์ดามพบว่านักศึกษาที่ได้รับมอบหมายให้อยู่กับเพื่อนร่วมห้องที่มีแนวคิดเชิงลบ มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความคิดเชิงลบนั้น และภาวะซึมเศร้าต่อตนเองมากกว่าปกติ สุดท้ายนี้ ห้าข้อนี้เป็นเพียงการหยิบยกขึ้นมาเท่านั้น แม้ว่าจะมีลักษณะนิสัยอื่นๆอีก แต่นี่ไม่ได้เป็นการตัดสินความดีไม่ดีในตัวใคร เพราะคงไม่มีใครอยากเป็นคนที่ toxic กับคนอื่น